สำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูในส่วนของการเปิดใช้งานโปรแกรม Unlocktool นะฮะ การที่เราจะใช้งาน Unlocktool เนี่ยเปิดโปรแกรมให้อยู่หน้านี้ได้นะฮะเราต้องทำยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนนะฮะการเปิดใช้งานโปรแกรม Unlocktool นะครับมันมีอยู่ สี่ ขั้นตอนหลักๆนะครับนะสำหรับคนที่อยากใช้โปรแกรม Unlocktool นะฮะให้เราทำสี่ขั้นตอนนี้นะฮะขั้นตอนที่หนึ่งนะครับให้เราไปที่เว็บ unlock tool dot net นะครับหรือค้นหาผ่าน Google ก็ได้นะฮะพิมพ์คำว่า Unlocktool นะฮะผ่าน Google นะฮะเราก็จะเจอเว็บเขานะครับหรือเราจะเข้าหน้าเว็บเองตามนี้เลยก็ได้นะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับให้เราไปที่ Register นะครับหรือไปลงทะเบียนนั่นเองนะฮะหลังจากที่เราได้เข้าเว็บ Unlocktool แล้วนะฮะให้เราไปหาคำว่า Register แปลว่าลงทะเบียนนะฮะก็คือเป็นการสมัครนะฮะเปิดบัญชีเหมือนเราสมัคร Facebook นะครับสมัคร Gmail นะฮะก็คือประมาณนั้นเลยนะฮะไม่ได้ต่างอะไรนะครับนะส่วนขั้นตอนที่สามนะครับหลังจากที่เราได้ Register หรือลงทะเบียนแล้วนะฮะเราก็ไปที่ขั้นตอนที่สามก็คือไปที่ Login หรือเข้าระบบลองเอา username นะครับเอา password ของเรานะฮะที่เราได้สมัครนะฮะเข้า Login ดูทดสอบดูว่าเราจำจำได้ไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมเข้าถูกต้องไหมถ้าถูกต้องมันก็จะเข้าระบบได้นะครับ หลังจากที่เข้าระบบได้แล้วนะฮะให้เราไปที่ขั้นตอนที่สี่ขั้นตอนที่สี่นี้เป็นการเขาเรียกว่า activate activate หรือเปิดใช้งานโปรแกรมนั่นเองซึ่งขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการสั่งซื้อโปรแกรมนั่นเอง นะฮะซื้อสั่งซื้อโปรแกรมทีนี้มีคำถามว่าจะสั่งซื้อได้ที่ไหนนะครับทักหาเฟซผมได้เลยนะฮะหรือทักมาทางไลน์นะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้ นะครับนะส่วนข้อมูลที่จะต้อง activate นะฮะก็จะต้องใช้ในส่วนของ username password นะฮะหรือใช้ username กับอีเมลนะครับซึ่งถ้าใช้ username กับอีเมลให้เรา copy นะฮะเข้าไปในส่วนของ login เสร็จนะฮะแล้วก็ไป copy ข้อมูลมาแล้วก็ส่งมาทางแชททาง ไลน์ นะครับนะเออหรือจะแจ้ง username password ก็ได้นะฮะเราก็จะเข้าระบบแล้วก็ไปทดสอบเองนะฮะอันนี้คือชัวร์ที่สุดนะครับ ทีนี้การที่เราจะทำนะฮะ ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่นี่ยังไงเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะฮะจะได้เห็นภาพกันเนาะให้เรามาที่โปรแกรมนะฮะ Chrome นะฮะโปรแกรมเล่นเน็ตนะฮะเราจะใช้ตัวไหนก็ได้นะครับใช้ตัวไหนก็ได้อันนี้ในตัวอย่างนี้เป็น Google Chrome เนาะให้เราพิมพ์ในช่อง Google นะฮะในช่อง Google นะว่า Unlocktool เนี่ยอันนี้มีประวัติการหาเดี๋ยวผมจะพิมพ์เข้าไปใหม่นะฮะพิมพ์คำว่า Unlocktool นะฮะ unlock นะฮะแล้วก็ to อย่างนี้นะฮะติดอย่างนี้เลยนะฮะ unlock tool นะ O อีกตัวหนึ่ง unlock tool อย่างนี้นะฮะแล้วก็กด enter ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะขยายหน่อยให้มันใหญ่หน่อยเนาะ อ่ากด enter นะฮะผลการค้นหาจะมีอย่างนี้เนี่ยผลการค้นหาเราจะเจอกันเลยนะฮะนี่เว็บของเขานะ unlock tool dot net ให้เราไปกดตรงนี้ที่ข้อความยาวๆนี่นะครับ อ่าเราจะกดตรงนี้ก็ได้นะฮะอ่ะผมกดตรงนี้เนาะ เดี๋ยวรอเขาเข้าเว็บแป๊บนึงอ่ะหลังจากที่เข้าหน้าเว็บแล้วนะฮะอันนี้คือหน้าเว็บของเขานะ ให้เรากดตรงนี้ register นะฮะก็คือลงทะเบียนนะฮะ ถ้า login เข้าระบบ อันนี้เราต้องลงทะเบียนก่อนที่จะเข้าระบบได้ให้เรากด register นะฮะ โอเค หน้านี้นะฮะก็จะถามนะฮะ username ชื่อของเราเป็นภาษาอังกฤษนะ อีเมลของเรานะฮะแล้วก็รหัสผ่านของเรา รหัสผ่านให้ใส่ สอง ครั้งนะฮะให้เหมือนกัน ช่อง หนึ่ง กับช่อง สอง เหมือนกันนะฮะแล้วก็กดยืนยันตัวนี้ นะครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าเราไม่ใช่ robot ไม่ใช่หุ่นยนต์นั่นเองนะฮะ อ่ะให้เราพิมพ์ username เข้าไปนะฮะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างเนาะ ผมจะพิมพ์คำว่า อ่า user ของผมนะฮะ แล้วก็อีเมลใส่เข้าไปนะครับ อ่าใส่เข้าไป แล้วก็เช็คว่ามันถูกไหมอันนี้ผิดนะฮะใส่จุดนะ Gmail ของเรานะฮะ อันนี้ก่อนที่เราจะใส่ให้เราจดก่อนนะฮะใครที่ยังเขาเรียกว่าชอบลืมนะฮะให้เราจดไว้ก่อนว่าจะใส่อะไร แล้วก็รหัสผ่านที่สำคัญคือรหัสผ่านนี่นะเราต้องจำให้ได้นะฮะว่ารหัสผ่านอะไรนะครับนะ อ่าผมใส่รหัสผ่านแล้วนะฮะนี่ใส่ให้เหมือนกันนะฮะนี่ช่องแรกช่องที่สองใส่เหมือนกันนะฮะเป็นการยืนยันเนาะ อ่าใส่ให้เหมือนกันในช่องนี้นะครับ อันนี้คือรายละเอียดในการตั้งรหัสผ่านใครไม่เข้าใจนะครับให้เราแปลเป็นภาษาไทยนะฮะเราคลิกขวาตรงนี้ก็ได้นะฮะที่ Google ตัว Chrome เนาะ อันนี้ translate to ภาษาอังกฤษไม่ใช่นะฮะอันนี้มันผิดนะเดี๋ยวผม translate ก่อนเดี๋ยวค่อยแก้อีกทีนึง ปุ๊บอ่าเดี๋ยวผมจะแก้อีกทีนึงนะตรงนี้ต้องเป็นภาษาไทยนะฮะไม่แก้ตรงนี้ มันต้องเป็นภาษาไทย ถ้ามันไม่ขึ้นนะให้เราทำอย่างนี้นะฮะถ้าใครอ่าต้องการต้องการแปลภาษาเนาะ เนี่ยไทยปุ๊บแล้วก็กด translate แปลภาษา อ่าแล้วก็จะ มีชื่อภาษาไทยละ เนี่ยเขาจะบอกเงื่อนไขการตั้งรหัสผ่านอะไรอย่างนี้นะ อ่าใครไม่เข้าใจใช้วิธีนี้นะแต่ว่าต้องแปลตามเดิมกลับนะห้ามใช้ภาษาไทยตลอดแค่ให้เรารู้ความหมายพอแล้วก็ ให้กลับภาษาตามเดิมนะฮะทุกครั้งนะฮะห้ามตั้งภาษาไทยตลอดนะอ่าทีนี้ให้เรากด I'm robot นะ อ่าหลังจากที่เราใส่ทั้งสองอ่าทั้งสี่ช่องนะ username ชื่อของเราเป็นภาษาอังกฤษอีเมลของเรานะครับ รหัสผ่านของเรารหัสผ่านของเราใส่สองช่องนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็กดยืนยันตรงนี้นะฮะว่าเราไม่ใช่ robot นะแล้วก็สร้าง create กด e create account ก็คือสร้างบัญชีนั่นเองนะฮะคลิกหนึ่งครั้ง อ่าถ้ามันขึ้นอย่างนี้ your account อย่างนี้นะฮะก็คือหมายคำว่าผ่านเรียบร้อยถ้ามันขึ้นข้อความอย่างนี้นะแสดงว่าผ่านเรียบร้อยแล้วนะฮะผ่านเรียบร้อย ทีนี้มันก็จะมาเข้าหน้า login นี่ไม่หน้า login มันมา auto เลยนะฮะนี่ตรงนี้หน้านี้หน้าเดียวกันนะคลิกตรงนี้เนี่ยหน้าเดียวกัน นะครับก็คือใส่ชื่อที่เราสมัครเมื่อกี้อันเนี้ยมันมีประวัติอยู่ถ้ามันไม่ขึ้นก็ใส่ชื่อของเราเข้าไปนะแล้วก็รหัสผ่าน นะใส่รหัสผ่านเข้าไปนะให้ถูกต้องนะ อ่าโอเคนะฮะแล้วก็กดตรงนี้เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็กดเข้าระบบนะฮะ ปุ๊บหนึ่งครั้งอ่านี่คือเข้าระบบเรียบร้อยนะครับเข้าระบบเรียบร้อยก็จะมี user ของผม เนี่ยเนี่ยชื่อของผมอยู่ตรงนี้ ให้เราไปที่ account นะฮะ ให้เราไปที่ account อ่า เวลาที่เราจะซื้อโปรแกรมนะครับหรือ activate นะฮะในส่วนของข้อสี่เมื่อกี้นะให้เราคลุมตรงนี้นี่คลุมข้อความนี้นะเนี่ยคลุมข้อความนี้แล้วก็คลิกขวา copy นะเอาใหม่นะฮะคลุมข้อความทั้งหมดไม่ต้องแก้ไขอะไรทั้งสิ้นนะฮะ คลุม คลิกขวา copy นะครับหลังจากนั้นนะฮะทักมาทางแชทผม นะฮะทางเพจแชทส่วนตัวนะฮะหรือทางไลน์นะฮะเนี่ย หรือหรือผ่านหน้าเว็บก็ได้นะฮะสั่งผ่านหน้าเว็บก็คลุมทั้งหมดนี่แหละฮะเนี่ยแล้วก็ copy ไปวางหน้าเว็บแล้วก็กดสั่งซื้อหรือทักมาทางแชทผมนะฮะก็กดข้อความนี้เหมือนกันแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือแจ้ง username password ก็ได้ถ้าไม่อยากเข้าหน้าเว็บตัวนี้นะให้แจ้ง username password นะครับเดี๋ยวผมก็จะ เอา username password ของท่านนี่นะฮะไปเข้าระบบหน้าเว็บนี่แหละแล้วก็จะมาดูข้อมูลตรงนี้เพื่อ ใช้ในการลงทะเบียนนะครับ ระยะเวลาการลงทะเบียนนะฮะในส่วนของข้อสี่นะฮะข้อสี่คือขั้นตอนนี้นะนะครับนี่นะครับระยะเวลาการอ่าเขาเรียกว่า activate นะฮะเปิดใช้งานโปรแกรมหรือสั่งซื้อโปรแกรมนี่นะจะมีระยะเวลานะครับ สามสิบนาทีถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ ว่าระบบช่วงเวลานั้นๆนะฮะมันเร็วหรือเปล่านะครับเพราะว่าจะมีระบบหลังบ้านที่ใช้ในการ activate หรือเปิดโปรแกรมนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่ อยากซื้อโปรแกรมนะฮะต้องเข้าใจในส่วนนี้ด้วยนะฮะบางคนเนี่ยรีบนะฮะด่วนอยากได้ทันทีอันนี้ไม่ได้นะครับต้องดูด้วยว่าระบบในช่วงเวลานั้นๆของตัวเซิร์ฟเวอร์ Unlocktool นี่นะฮะว่ามัน ทำงานเร็วหรือเปล่ามีลูกค้าเยอะไหมนะก็ฝากไว้นะฮะใครที่สนใจซื้อโปรแกรมนะฮะก็ให้ทำตามสี่ขั้นตอนนี้นะฮะขั้นตอนที่สี่ก็ทักมาหาผมได้เลยนะฮะซื้อทางเว็บทางเฟซทาง ไลน์ หรือหรือทางแชทส่วนตัวก็ได้นะครับนะก็ฝากไว้ใครสนใจอย่าลืมนะฮะทักมาได้เลยนะครับหวังว่านะฮะคลิปนี้ นะครับจะมีประโยชน์นะครับไม่มาก ก็น้อยนะครับ หากชอบคลิปแนวนี้ฝากกดไลค์กดติดตามนะฮะเดี๋ยวผมจะมีคลิปใหม่ๆมาอัปเดตให้พวกเราได้ดูกันนะครับสวัสดีครับ